สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมา สาธิตนะคะ การปั้นดอกกุหลาบและใจกลางดอกกุหลาบที่ง่ายที่แสนจะง่ายและก็รวดเร็วนะคะ หลายๆคนจะมีปัญหาว่าปั้นใจกลางดอกกุหลาบออกมาไม่สวยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยโดยการ ปั้น เส้นบางๆนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ ตรงบริเวณที่เราจะใช้เป็นโคนของดอกกุหลาบนะคะ จะต้องมีความหนากว่าตรงปลายกลีบนะคะ หลังจากนั้นก็ ไล่สีได้เลยค่ะ ไล่สีตามต้องการนะคะ อันนี้ในคลิปจะ ครูจะปั้นกลีบรอไว้เลยนะคะ พอเขาเซตตัวนะคะ ก็แซะออกมาค่ะ เอามาพันนะคะ กับปลายไม้จิ้มฟันค่ะ ตามคลิปเลย นี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จะได้ใจกลางดอกกุหลาบที่ง่ายนะคะ แล้วเราก็พร้อมสำหรับชั้นต่อไปได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่า ง่ายมาก ถ้าเราทำใจกลางดอกกุหลาบออกมาได้ ง่ายและรวดเร็วนะคะ มันก็จะทำให้การปั้นดอกของเรา เสร็จเร็วยิ่งขึ้นนะคะ เพราะใจกลางดอกกุหลาบที่เราทำเนี่ย เขาจะมีเป็น เอ่อ เป็นชั้นๆไว้ให้อยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถปั้นในระดับชั้นต่อๆไปได้เลยนะคะ จากในคลิปนะคะ ครูจะ ปั้นกลีบกุหลาบนะ รอไว้เลยนะคะ สี่กลีบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงที่ทำให้งานของเราเสร็จเร็วยิ่งขึ้นนะคะ แต่การที่จะปั้นรอไว้ สามถึงสี่ กลีบแบบนี้นะคะ จะต้องใช้น้ำยา ที่มีคุณสมบัติแห้งช้านะคะ หรือน้ำยาที่ไว้สำหรับปั้นในงานแบบนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ทางแบรนด์ Sirina Beauty นะคะ เรามีผลิตภัณฑ์ ทั้ง ผงปั้นอะคริลิกนะคะ ทั้งน้ำยาต่อเล็บอะคริลิก และก็น้ำยาปั้น สาม ดี โดยเฉพาะค่ะ เกรด ของ อ่า Product ของ Sirina Beauty นะคะ จะเป็น น้ำยาโมโนเมอร์ผงปั้น แล้วก็พวกน้ำยาปั้นพวกนี้จะเป็นเกรด cosmetic นะคะ ที่เหมาะ สำหรับใช้ในงานซาลอนนะคะ ในงานร้านเสริมสวยโดยเฉพาะค่ะ กลิ่นจะไม่แรงนะคะ กลิ่นจะไม่แรงเลย ผงละเอียดปั้นง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถปั้น ชั้นต่อๆไป ไปได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ไซส์แล้วก็ขนาดของดอกกุหลาบที่เราต้องการนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์หรือน้ำยาปั้นน้ำยาต่อเล็บอะคริลิกนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ทั้งทางเพจนะคะ แล้วก็ทาง ไลน์ แอดของร้านได้เลยค่ะ Sirina Beauty Thailand นะคะ เรามีสอนทำเล็บต่อเล็บ เพ้นเล็บ แล้วก็ ปั้น สาม ดี นะคะ นี่พอเราได้ ในขนาดที่เราต้องการแล้วก็เสร็จเรียบร้อย อันนี้จะเป็นดอกต่อไปแล้วนะคะ ที่เราปั้นใจกลางดอกกุหลาบเตรียมไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ การปั้นใจกลางดอกกุหลาบเทคนิคนี้เนี่ยทำให้งานของเราค่ะ สะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ยังไงก็ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับช่างทำเล็บทั้ง มือใหม่ มือสมัครเล่นนะคะ หรือเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่กำลังคิดจะ ลองทำงานปั้นแบบนี้ดูนะคะ ลองเอาไปทำดูค่ะ จะช่วยให้งานปั้นดอกกุหลาบของเราง่ายและรวดเร็วขึ้น เห็นไหมคะ เวลา ใจกลางดอกกุหลาบของเรา สวยนะคะ มันก็จะทำให้งานเราดูสวย ยิ่งขึ้นนะคะ การปั้นกลีบดอกกุหลาบนะคะ ยิ่งกลีบบางนะคะ ก็จะยิ่งทำให้สวยสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆช่างในสายอาชีพนี้ด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ ทำคลิป ต่อๆไปให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย